หลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับ เป็น พระเกจิที่มีชื่อเสียงแห่งราชบุรี อีกองค์หนึ่งเช่นเดียวกัน วัตถุมงคลของท่านก็มีอยู่ หลายอย่างด้วยกันนะครับ เอ่ออย่างที่เราได้ชมอยู่นี้ก็เป็นพระปิดตาข้าวต้มมัดก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของพระปิดตาที่มีเนื้อ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ บรรดานักเล่นหา ก็อยากจะ มีไว้ครอบครองกัน เพราะว่าอะไรก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของ พระปิดตานะทุกคนก็ล้วนอยากจะ ต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าของด้วยกันทั้งนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่าหลวงพ่อดี ท่านก็มักจะจาร ทั้งองค์นะครับจาร รอบๆองค์ทั้งหมดนะครับก็เป็น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งเพราะว่าการจารของ พระเกจิในยุคสมัยก่อนนะครับก็มักจะ จารในแต่ละองค์อาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่ง การจารก็อาจจะแตกต่างกันตามที่ บรรดา ลูกศิษย์ลูกหานำไปให้ถ้าท่านมีเวลาเยอะนะครับท่านก็อาจจะ มีการจารให้ทั่วองค์ได้เช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็น สาระสำคัญในการจารนะครับ ซึ่งบางองค์อาจจะจาร ไม่กี่ตัวในตัวอักขระนะครับแต่ บางองค์ก็อาจจะจารทั้งหมดรอบ ฐานทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ อยากจะให้บรรดาญาติธรรม ที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับ พระ เครื่องทั้งหลายนี่ก็อยากจะให้รู้และเข้าใจนะครับ ให้สังเกตง่ายๆครับว่าลักษณะของการจารขององค์พระนะครับ ถ้าเป็นพระแท้ๆนี่ รอยจารกับเนื้อของ องค์พระก็จะมีความ กลมกลืนนะครับก็จะไม่ได้แตกต่างออกไป ลักษณะก็จะกลมกลืนกัน มีให้เรารู้ว่ามีรอยแต่เป็น รอยที่ ไม่ไม่ใช่รอยที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับแต่เป็นรอยที่ เสมอหนึ่ง ที่เป็น เนื้อขององค์พระนั่นเอง แต่ถ้าเป็นของใหม่ๆของที่จานขึ้นมาใหม่ๆทำขึ้นมาใหม่ๆเราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างกัน ระหว่างเนื้อของพระกับการจาน คนละเรื่องกันนะครับ ก็คืออันหนึ่งใหม่แต่อีกอันหนึ่งเก่า ซึ่งเราจะ เห็นอยู่บ่อยๆนะครับคือบาง บางองค์ ที่มีราคาสูงอย่างเช่นของหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้นะครับก็จะมีการทำขึ้นมาแล้วจาน ใหม่ ทำขึ้นมาใหม่และจานใหม่ เราก็จะเห็นได้ว่า คือความไม่ลงตัวหรือความไม่ ไม่ไม่เข้ากันระหว่าง เนื้อหรือพื้นผิวกับ สิ่งที่จานลงไปนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่า เป็นรอยเก่ากับรอยใหม่ อันนี้ก็อยากจะให้บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามาชม ให้เข้าใจในรายละเอียดตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้